ทำอะไรก็ผิด ผมทำอะไรก็ผิด ไม่รู้ว่าผิดอะไร I am a couple ผมทำอะไรก็ผิด ทำอะไรก็ผิด ไม่รู้จะผิดอะไร ทำอะไรก็ผิด ผิดตลอดเลย โอ้ ทำอะไรก็ผิด ผิดตลอดเลย ทำอะไรก็ผิด ผมทำอะไรก็ผิด ผิดตลอดเลย อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่มันทำถูกมันมีอะไรดีตรงไหน ผมอยากจะรู้เหมือนกัน มันดีตรงไหน ผมผิดตลอด ผมไม่ว่าจะทำอะไร ขนาดไปโรงเรียน บอกว่า ไปที่สาธารณะยังโดนว่าเพราะว่า ผมนั้นเป็นคนที่ผิด ไม่มีใครเชื่อผมและเขาก็โทษแต่ผม คนอื่นทำแต่เขากลับโทษผม เขารู้เชื่อคนอื่นนอกจากผม ผมผิดอะไร ทำอะไรก็ผิด ผมผิดอะไร ทำอะไรก็ผิด ผิดอะไร ไม่ว่าจะทำสิ่งใดทรมานเหลือเกิน ผมผิดอะไร อยากจะรู้เหมือนกัน โอ้ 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 อยากจะรู้เหมือนกัน ผิดอะไรนักหนา ผิดอะไรนักหนา ผมจะโคปาดิ คาเฟอร์เอคิเคปะดิเกดิกูปุบ ชิชุโตคิเปเคเดปะอัมปุบ ไอเดปะอาบะเอสตายังร้องไห้ดุบ คิสกาบะโรบะริเปเคโคไป ผมนั้นเป็นคนที่ผิดตลอดเลยครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผิดอะไรเหมือนกัน ทำอะไรก็ผิด ผมอยากเป็นคนที่ไม่เคยผิด โยโยโย